ครับ สวัสดีครับ สวัสดี แฟนเพจรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟนะครับ วันนี้ครับผมไก่โต้ง เดินทางมาแต่เช้าแล้ว อยู่ที่อำเภอชัยบาดาลครับ จังหวัดลพบุรี พามาดูเจ้าช้างไวไฟ X-Series ครับ พร้อมหัวเกี่ยวข้าวโพดนะครับ พร้อมติดหัวบิดตัดเครือมาด้วยนะครับ รถของคุณเผ่าแก่นจันทร์ออกเป็นคันแรกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเจ้าช้างไวไฟด้วยนะครับ คุณเผ่านะครับ ก็บนรถบนรถตอนนี้ก็มีลูกสาวคุณเผ่านะครับ กับอ่าคนที่จะทำหน้าที่ขับรถนะครับ เมื่อกี้ลูกสาวคุณเผ่าก็ขับไปพักแล้วครับ ก็มีช่างโพดตู้ซิ่งนะครับ เกาะอยู่นะครับ เกาะเป็นโต๊ะโตอยู่ข้างๆรถนะครับ ตอนนี้ราคาข้าวโพดแถวบ้านใกล้ๆคุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้รู้สึกจะขึ้นไป สิบสองบาทห้าสิบแล้วมั้งเนาะแถวๆนั้นนะครับ รีบตัดสินใจกันนะ ผมว่าข้าวโพดเนี่ยมีสิทธิ์ขึ้นถึง ยี่สิบบาทแน่นอนนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะพี่น้องเกษตรกรก็จะมาปลูกกันเยอะ รถเก็บเกี่ยวก็จะมีงานแน่นวนนะครับ ตัดสินใจกันนะครับ กับตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะ เดี๋ยววันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับ ภาคเหนือนะครับ กับเจ้าช้างไวไฟ ครอบครัวเจ้าช้างไวไฟภาคเหนือนะครับ ที่เจ้าช้างไวไฟเชียงรายอำเภอพานนะครับ ไปเจอกันตรงนั้นนะครับ กับสุดยอดเทคโนโลยีเครื่องจักรกลเก็บเกี่ยวธัญพืชนี่ต้องไม่เรียกว่ารถเกี่ยวข้าวแล้วนะ สมัยนี้ต้องบอกว่ารถเก็บเกี่ยวธัญพืชนะครับ เพราะว่าไม่ใช่จะเกี่ยวแต่ข้าวอย่างเดียว ข้าวโพดก็ได้นะครับ ทานตะวันก็ได้ ปอเทืองก็ได้ ถั่วก็ได้ อ่า ข้าว ข้าวอะไรเว้ยวันก่อนไปถ่ายอยู่นะครับ ข้าว ข้าวสาลี อ่า นะครับ ข้าวฟ่าง อ่า ได้หมดรักเจ้าช้างนะครับ คุณหงเหนือมังกร สวัสดีครับ ขึ้นแล้วจะมีเกี่ยวไหมครับแรงมากคุณทรงกฎนะครับ ยังไม่แน่นะครับว่าแรงหรือไม่แรงนะตอนนี้ฝนมันก็มาแล้วนะ <laughs> แต่ แต่ ราคาเนี่ยมาดีแน่นอนขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพราะว่า จากสถานการณ์โลกเลยเนาะ สถานการณ์โลกตอนนี้ก็สงครามยูเครนนะครับก็รัสเซียปิดอ่าว นะครับก็ธัญพืชข้าวโพดข้าวสาลีข้าวต่างๆเนี่ยส่งออกไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่แต่ข้าวโพดนะข้าวด้วยนะครับตอนนี้นะ ข้าวด้วยก็ เยอะครับราคาขึ้นกันก็ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ
ใกล้รถไปหน่อย
นะครับอาจจะยังไม่ค่อยคล่องนะครับเพราะว่า วันนี้วันแรกนะครับสำหรับคนขับ นะครับ ไม่ใช่ทางช่างโพดขับเองนะครับช่างโพดเกาะอยู่ข้างๆครับเป็นเทรนเนอร์อยู่ครับ นี่ ตัวนี้เป็นหัวข้าวโพดห้าแถวนะจริงๆเป็นห้าแถวแต่วันนี้ใส่สี่แถวก่อนสามารถปรับเปลี่ยนห้าแถวสี่แถวได้เลยนะครับสำหรับหัวข้าวโพดของเจ้าช้างไวไฟแล้วก็น็อกดาวน์เปลี่ยนเป็นหัวเกี่ยวข้าวได้เลย นะครับนี่คือความ พิเศษของ หัวเกี่ยวข้าวโพดจากเจ้าช้างไวไฟครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีเทคโนโลยี X tracking อะไรนะอะไร tracking นะอ่ะพูดง่ายๆก็คือมีระบบ การเก็บข้อมูลของรถอ่ะโดยส่ง ผ่านสัญญาณมือถือกลับเข้ามา ให้เราดูว่าวันนี้น้ำมันเรา เอ่อเกี่ยวไปสี่สิบไร่ใช้น้ำมันเท่าไหร่นะครับอ่าประหยัดมากประหยัดน้อยอ่าอย่างไรเกี่ยวไปเท่าไหร่พื้นที่ไร่นะครับวัดไร่ได้ด้วยเลยนะ นะครับสำหรับ X tracking จากเจ้าช้างไวไฟนะมีแล้วนะครับตอนนี้ นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ผ่านทางแฟนเพจนี้ได้เลย <laughs> ลองเหลิมลองเหลิม สระบุรี ขอมาใช้สักคันได้ไหมครับแหมที่มีอยู่ก็ ยังไม่ทันอีกเลยครับลองเหลิมครับ <laughs> ลองเหลิมลองเหลิมขึ้นมาจองเลยไหมหรือเอ๊ะแต่ปกติลองเหลิมนี่ ปกติไม่ค่อยมาโรงงานนะครับเพราะว่าแกโทรสั่งครับโทรสั่งรถเกี่ยวให้ไปส่งเลย สั่งกันแบบ เหมือนเหมือนส่งแก๊ปอะ <laughs> เอาไปส่งถึงบ้าน นะครับ ลองเหลิมนะครับก็ เอฟ ซี ครับขอบคุณมากเลยนะครับ สระบุรีเนาะติดต่อกันได้นะครับ นี่สำหรับวันนี้ก็ รถของคุณเผ่านะครับคุณลุงเผ่าเนาะแก่นจันทร์เนาะให้ ลูกสาวก็เก่งนะขับสิบลงสิบล้อนี่ขึ้นไปจะขับรถเกี่ยวเองอีกแล้ว นะครับ นั่งอยู่ด้านข้าง เป็นเท่าแก่ เอ๊ะหรือตอนนี้เขาใครขับวะเนี่ย ลูกสาวขับปะไม่ใช่อ๋ออีกคนเนาะคนผู้ชาย นะครับ นี่ครับ ความคล่องคุ้มง่ายไม่จุกจิกครับ คือนั่งดูช่างโพดขับอยู่ประมาณ สองสาม ไร่นะครับแล้วก็ขับเองแล้วนะครับสำหรับเจ้าช้างไวไฟไม่เคยขับรถเกี่ยวมาก่อนด้วยเลยนะ ไม่เคยมีประสบการณ์ขับรถเกี่ยวบอกไว้เลยนะครับขับได้อย่างนี้เลยนะ นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันสักหน่อย คุณโยนะครับมาโยเผายาวนะครับโผล่มาแซวนะครับอืมช่างโย อากาศร้อนน้ำเย็นๆหน่อยครับมาต้องค่อยๆดื่มนะครับดื่มมากเดี๋ยวสำลักได้ <laughs> โชคดีครับวันนี้คลื่นตรงนี้ดีด้วยปกติมาถ่ายใกล้ข้าวโพดเนี่ยส่วนใหญ่จะ ต้องวัดดวงกับคลื่นโทรศัพท์พอสมควรแต่วันนี้สบายหน่อยครับ นี่ครับ หัวเกี่ยวข้าวโพด สวัสดีครับคุณเนรมิตครับ ติดตามก็อยู่ตรงนี้ครับกับช่อง Facebook Live รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟนะครับ รีบตัดสินใจกันนะ ผมบอกเลยว่า นาปีนี้น่ะน่าจะเปรี้ยงปร้างแน่นอนรถเกี่ยวนะครับทั้งราคาข้าวทั้งราคาข้าวโพด นะครับแล้วก็ทีแรกมันแล้งเนาะ แต่ตอนนี้ฝนมันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวมันจะเอาไม่ทันแล้วนะครับ แต่อย่างไรแล้วเนี่ย ถ้าสนใจอยากจะเอาด่วนเอาเลยเนี่ย รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟมีนะครับมีพร้อมส่งตรงเวลาเสมอนะครับขอเพียงแค่โทรมานะครับอยากได้เอ้ยตอนนี้ มีปัญหาอย่างนี้นะตอนนี้มีเงินดาวเท่านี้นะอะไรอย่างนี้จะออกได้ไหมอย่างไรเนี่ยขอให้โทรมาคุยกันก่อนนะครับศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปดถึงเก้านะครับขอสายฝ่ายขายได้เลยนะครับก็มี ที่ปรึกษาการขายน่ารักน่ารักนะครับน้องตาน้องดาน้องบลูน้องตูนน้องปุ๊กอ่าตั้งโอนะครับ คอยดูแลกันอยู่นี้ครับรุ้นดันทุกเคสครับ จากเชียงรายครับคุณเนรมิตครับเชียงรายอย่าลืมนะวันที่สิบแปดนี่นะ วันศุกร์หน้านะครับคุณเนรมิตเชียงรายนะสำหรับ เอฟ ซี ทางภาคเหนือนะครับรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟ ยกขบวนกันไปจัดโปรโมชั่นงานครอบครัวเจ้าช้างไวไฟภาคเหนือ นะมาเจอกันได้ในงานเลยนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆสินค้านาทีทอง ผมบอกเลยนะ ราคานาทีทองเนี่ยคุณไปหาซื้ออะไหล่แท้ เกรดนี้นะครับหาข้างนอกบอกเลยว่าไม่มี แน่นอน แน่นอนครับ ไม่มีนะครับเพราะนั้นเนี่ย ภาคเหนือนะวันที่สิบแปดนี่นะครับ มาดูการเจ้าช้างไวไฟยกขบวนยกทัพกันไปกันตรงนั้นโอ้ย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 
ลูกสาวขับแล้ว
อ่า เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นอันนี้ลูกสาวลุงเผ่าขับนะครับ นี่ครับจะกระโดดกระโดดหน่อยครับ control ของ รถเกี่ยวเจ้าช้างครับถ้าใครเคยขับแล้วจะ เอฟ ซี เราจะรู้ดีครับว่า มันไวครับโอเคครับคุณเนรมิตผมจะพาผู้ร่วมสนใจไปครับขอบคุณมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เจ้าช้างไวไฟเราเนี่ยต้องขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถเกี่ยวเจ้าช้างไวไฟเนี่ยจะเป็น บอกได้เลยนะตัวลูกค้าเราเองเนี่ยแทบจะเป็นพนักงานขายให้บริษัทเลยนะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงเลยนะ เรื่องจริงเลยครับใช้ดีบอกต่อกันไง บอกต่อความสำเร็จส่งมอบความสำเร็จกันเป็นช่วงๆกันไปรุ่นๆกันไปเลย อยากดูรถตีดินเจ้าช้างครับไอ้หนุ่มชัยนาท โอเค เดี๋ยวถ้ามี ตอนนี้รถตีดินอยู่ทางภาคเหนือนะครับ อยู่เชียงรายอยู่ชัยนาทเอ้ยไม่ใช่อยู่พะเยา เนาะ เดี๋ยวคุณไอ้หนุ่มชัยนาทนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไก่โต้งขึ้นไปในช่วงวันงานถ้าตอนนั้นลูกค้านะครับยังมี งานตีดิน จะมีเปล่าเว้ยปลูกข้าวนาปีไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปลองดูเนาะเดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้ นะครับ คุณแมนรถเกี่ยวซิ่ง เอฟ ซี ร้อยเอ็ดสวัสดีครับ ส่วนร้อยเอ็ดนะร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดนะเจอกันวันที่เดี๋ยวเดี๋ยวดูปฏิทินก่อนจำไม่ได้ <laughs> ตลอดอะตะไก่โต้งเนี่ย ร้อยเอ็ดนะเจอกันวันที่ ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกนะครับ เจอกันวันที่ยี่สิบหกมาดูมาชม รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟพร้อมกินข้าวรับประทานอาหารซื้ออะไรราคานาทีทองบอกเลยตรงนี้ครับตอนนี้ของทุกอย่างแพง แพงมากครับขึ้นทุกอย่างนะครับน้ำมันก็ขึ้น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 นะครับเหล็กเหล็กอารมณ์อะไร ขึ้นทุกอย่าง ไก่โต้งบอกเลยนะครับว่าอะไหล่แท้คุณภาพ ราคานี้คุณไปหาซื้อตรงไหนไม่ได้แล้ว นะครับในช่วงของวันที่สิบแปดนะสิบแปดนะครับย้ำนะครับสิบแปด สิงหาคมนี้นะภาคเหนือนะครับ ตัดสินใจนะ ตัดสินใจเลยเร็วๆตอนนี้ ผมว่า มันน่าจะมีอะไรแล้วล่ะเกี่ยวกับข้าวโพดเนี่ยมันน่าจะถึงยี่สิบบาทแล้วนะ นะครับแต่วันนี้ขับมา ขับมาเห็นแล้วข้าวโพดเขียวกันเต็มเลยขึ้นปลูกกันโอ้โห นะครับก็ก็ดีใจด้วยนะช่วงนี้ได้น้ำหน่อยนะครับก่อนหน้านี้จะแล้งๆกันไปหน่อย นะ ข้าวก็ราคาดีครับ ก็ ก็อยากให้ เป็นกำลังใจเนาะให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทางภาคเหนือทางทุกๆภาคเลยภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน นะครับแต่ภาคเหนือกับภาคอีสานนี่เดี๋ยวเราจะมีงานกันนะวันที่สิบแปดกับยี่สิบหกที่ร้อยเอ็ด สิบแปดเชียงราย นะครับยกขบวนกันไป จัดนาทีทองให้ ปังๆกันไปเลยนะครับ เนาะก็รีบมากันหน่อยนะนาทีทองนี่สินค้าก็หมดแล้วหมดเลยนะครับผมบอกได้เลยนะตอนจัดเจ็ดเดือนเจ็ดที่พิษณุโลกไปนี่ก็ เอาเรื่องอยู่นะครับ ลูกค้าขนใส่กระบะกันหลังแอ่นกลับไปเลยนะครับ เนาะทุกท่านกำลังรับชมนะครับรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟตัวท็อปนะพร้อมหัวเกี่ยวข้าวจากเจ้าช้างไวไฟเป็นแบบห้าแถวแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยปรับมาเป็นสี่แถวนะครับเพราะข้าวโพดตรงนี้ใช้ร่องขนาดสี่แถวนะครับซึ่งการปรับเปลี่ยนตรงนี้เป็นเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะเลยของเจ้าช้างไวไฟทั้งหัวน็อกดาวน์เปลี่ยนเป็นเกี่ยวข้าวก็ได้ตัวร่องจะเป็นห้าแถวหรือสี่แถวก็ได้ปรับเปลี่ยนภายในเวลา ผมเห็นช่างเปลี่ยนกันอ่ะเอ่อไม่ไม่ถึงสองชั่วโมงนะ นะครับที่เคยจับเวลาดูนะแต่ว่าถ้า ถ้าลูกค้าบางคนอาจจะไวกว่านั้นอีกด้วยนะเออเก่งๆอ่ะ นะครับแล้วก็ดูแล้ววิธีการเปลี่ยนไม่ยากด้วย นะครับทำเองได้เลย เราติดตามกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามกันมาได้นะแล้วก็อยากจะบอกด้วยว่าตอนนี้ สำหรับ รุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะครับรุ่นเดิมคุณพ่อคุณแม่หรือรุ่นลูกเข้ามาช่วยดูแลต่อเนี่ยอาจจะชอบอยากได้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการตอนนี้เจ้าช้าง Wi-Fi มี X Tracking นะครับ X Tracking ก็คือ ระบบ เก็บข้อมูลนะครับของ ตัวรถเกี่ยวเราเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนกินน้ำมันเท่าไหร่ใช้รอบเครื่องอะไร นะครับไปวิ่งวนอยู่ตรงไหนดูดน้ำมันออกหรือเปล่าไอ้ไม่ใช่อ่านะครับดูว่าอัตราการสิ้นเปลืองว่าสิบไร่ใช้น้ำมันเท่าไหร่ยี่สิบไร่ใช้น้ำมันเท่าไหร่คนขับคนนี้เป็นยังไงขับกินน้ำมันไหมหรือ อาจจะมีอาการผิดปกติของเครื่องยนต์อะไรหรือเปล่าทำไมช่วงนี้กินน้ำมันอะไรอย่างนี้ นะครับ X Tracking นะติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ พร้อมติดตั้งในตัวเจ้าช้าง Wi-Fi ทุกคันและตอนนี้เราพร้อมนะครับมีรถส่งมอบแน่นอน นะครับตัดสินใจแล้วจัดเลยมีรถส่งมอบ พร้อมนะครับอยากได้เมื่อไหร่โทรมานะครับ นะครับ คุณวีระครับ เอฟ ซี กำแพงเพชร มัดจำแล้วรอไฟแนนซ์อนุมัติโอเคเลยครับโอเค มา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเจ้าช้างไวไฟครับ กำแพงเพชรอยู่อำเภออะไรครับเดี๋ยวเผื่อ มีโอกาสผ่านไปไลฟ์สดให้ด้วยนะแต่ยังไม่รับปากนะเดี๋ยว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 ใจเย็นๆก่อนนะครับถ้ามีโอกาสจะไปนะครับ ถ้ามีโอกาสจะไปนะครับ เพราะว่าถ้าไปให้ทุกคันนี่บอกเลยว่าจริงๆอะใจจริงอยากนะอยากไปให้ทุกคันเลย แต่มันทำไม่ได้เพราะว่ารถ ลูกค้าเราเยอะมากรถเกี่ยวที่มืออาชีพมั่นใจได้รับความนิยมนะครับกับเจ้าช้างไวไฟนะครับ ขานุด้วยโอ้ว้าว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  ขานุนะครับอันนี้ไปจองที่สาขานครสวรรค์หรือเปล่านะครับตรงนั้นก็ เลยมานะขานุก็เลยมาทางบรรพตเนาะมีเจ้าช้างไวไฟนครสวรรค์อยู่นะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับคุณวีระโอเค นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ให้กับคุณเผ่าแก่นจันทร์นะครับแล้วก็ลูกสาวแล้วก็ทีมงานนะครับตอนนี้กำลังหัดกันอยู่นะครับมีช่างโพดประกบอยู่จนเย็นแหละวันนี้เอาจนเป็นกันแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจให้แล้วกันนะครับฝากไว้นะฝากไว้กับ ใครที่กำลังตัดสินใจรีบนะครับตัดสินใจได้เลยเรามีรถพร้อมส่งรถเกี่ยวคุณภาพพร้อมส่งแน่นอนตรงเวลาอยากจะเกี่ยววันไหนนัดลูกค้าไว้เลยเดี๋ยวไปส่งถึงที่ทำสัญญงสัญญาผ่านโอเคนะครับโทรมาถามกันได้ที่ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปดถึงเก้า นะครับแล้วก็ อ่า X-Tracking นะเทคโนโลยีในการบริหารจัดการนะครับ และเจอกันกับภาคเหนือครับสิบแปดสิงหาคมนี้เจอกันครับกับ ครอบครัวเจ้าช้างไวไฟภาคเหนือครับยก ทัพกันไปจัดโปรโมชั่นดีๆนาทีทองให้ โอเคครับสำหรับวันนี้ไก่ต้งเดี๋ยวไปถ่ายต่อนะครับ นะเดี๋ยวคอยดู คลิปย้อนหลังนะครับสรุปย้อนหลังกันได้อีกทีหนึ่งสวยๆผ่านทางแฟนเพจรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ